สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มาต่อที่บ้านใหม่เซิร์ฟเจ็ดร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับผมก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กันตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในรับชมคลิปเมื่อกี้นี้ผ่านเพจ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางนึงการกด Super Thanks ของคุณนะครับใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผมโอเคอย่าลืมกันเลยนะครับไป ผมเคลียร์ตรงนี้แป๊บนึง ตอนนี้เพชรไม่อยู่หมื่นห้าร้อยห้าสิบนะครับผม ก็ยังไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเหมือนกันนะครับ มีนั้นมีน้องถามมาอยู่ผมก็ยังตอบไม่ได้ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับผม โอเครับรับรับไปก่อน สี่พันห้าร้อย แล้วแป๊บเดียว ก็ไปลุยอะไรกันดีนะครับตรงนี้ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ลูเกียนี่ขึ้นมาแล้วนะแป๊บเดียวเองนะครับผม เดี๋ยวจะแซงเพื่อนๆกันหมดแล้วนะครับ อ่ะก็ โอ้โหโคตรกากเลยเดี๋ยวก่อน สู้ไม่ได้เลยนะ เฮ้ย ยิมนี้ก็เข้าเล่นได้เนี่ย งั้นเดี๋ยวเราเล่นค้างไว้แล้วกัน โอ้ยโหลดนักหนาวเนี่ย อ่ะนี้ก็สู้ได้นะครับถ้าสู้ได้ก็เข้าไปรอก่อน ก็เรียกว่าเข้ามีไปมีบทบาทและส่วนร่วม ยึดยิมยากมากเลยผมปั้นตัวละครแต่ตัวหลักไง ตัวอื่นๆผมไม่ได้ปั้นเลยมันไปยึดยิมไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวผมยึดอีกสองยิม ใจเย็นใจเย็น อ้ายมา Morning เปรี้ยว เรียบร้อยดีนะครับตรงนี้ ผมจำได้ว่ายึดได้แค่สองยิมอะที่เหลือยึดไม่ได้ กดไปก่อนเนาะ กันอย่างรวดเร็วครับเดี๋ยว ต้องรีบปลดยิมโรมาก่อนเนี่ย ยิมน้ำ ยิมมิเร อ่ะ เข้าไปด้านใน หนึ่ง สอง คิดว่ายิมสุดท้ายน่าจะสู้ได้แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมออกไป ที่กระเป๋าแป๊บหนึ่งนะครับ เจ็ดกล่อง น่าจะทำได้มั้ง อืม โอเค อัพคอสกิล โอเค พอได้อยู่นะครับ จะหนึ่งล้านละแป๊บเดียว ได้ไหม อ่ะ แค่สู้เฉยๆเนาะ อาจจะผ่านก็ได้ <laughs> จะได้ปลดยิมไป เดี๋ยวค่อยมาเก็บสีดาวที่หลัง อ่ะ ไป ลุยกันเลย ไม่รู้จะ โอ้โห จะบอกว่า อ่า ตีไม่เข้าเลยนะครับ อื้อหือ เอาเรื่องอยู่นะ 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 เฮ้ย แต่ก็ตีได้อยู่นะ ก็นั่นแหละ อาจจะไม่ได้สี่ดาวหรอก พอได้ พอได้ ได้อยู่แหละ ได้เลยแหละ พอดี เดี๋ยวก่อน อืม โอเค จบสิ้นครับ เฮ้ย โอเคเลยนะครับ สามดาว นิดเดียวเอง จริงๆเราสู้ได้ตั้งนานแล้ว ไม่มาสู้วะเนี่ย มัวแต่ไปหวังสี่ดาวอยู่ได้นะเรานะ โอเค ปลดล็อกยิมอโรมาครับ เป็นยิม speed ครับ เสร็จผมเลย ผมอัพรัวเลย โห แล้วเมื่อกี้กดอัพไปแล้วด้วยสิ โอ้โห เสียดาย อื้อหือ อ่ะ อัพไปก่อนแล้วกัน นี่ครับ ยิม speed ครับ กดยัดรัวๆเลยบอกกันเนี่ย อ่ะ โอเค ฝั่งคอ skill ได้ครับ ได้สีฟ้าด้วย อู้ คอ speed สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แจมมากนะครับผม มา ไม่เสียแรงนะครับที่เข้ามาสู้นะ นะ ส่งไปภารกิจ อันใหญ่หลวง เอ้า ส่งไม่ได้เหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย พบกันครั้งแรก โอ้โห ได้แต่ อันกากด้วยนะประเด็นอะ อ่ะ โอเค การแข่งโลกครับ ไป ใกล้หนึ่งล้านแล้วนิดเดียวเองนะครับ โอ้ สบายสบายเลย สองแสน สู้ได้หมดเลยนะครับ ห้าตัวนี้นะ จัดไป อ่ะ โอเค ก็มาได้ไกลอยู่นะ เปิดได้สามกล่อง ไม่มี อ่า ประดับทองเลยเว้ย อ่ะ โอเค ได้แต่สีม่วงมานะครับ อ่ะ ลุยกันต่อนะครับผม มาก็ ต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟ เจ็ดแสน น่าจะสู้ได้อยู่ เอาตัวอ่อนไปสู้แล้วกัน นี่เอานี้ไปสู้ครับ อ่ะได้อยู่นะ อย่างน้อยก็ได้มา สองสามร้อย แต้มก็ยังดีนะ ช่วงนี้เก็บเหรียญแฟตไม่ค่อยได้เลยนะฮะ พลังมันน้อยเกินนะครับ ข้ามไปเลย ต้องสนใจ โอ้ ลืมเอาไลชูออกนะครับ ไลชูเลเวลหนึ่ง เพิ่งจะ ไปถ่ายทอดมา เฮ้ยชนะอยู่เว้ย มา ซีโร่ อ่ะ ไป ประมาณนี้ครับ แล้วเขาตีบอสโลกกันแล้วนี่หว่า ทำไมเรายังไม่ไปตีเขา เดี๋ยวไปตีบอสโลกแป๊บนึงนะครับ ไปตีครั้งเดียว แอบไปตี นะครับผม แอบไปตีบอสโลกแป๊บนึงนะครับ โอเค ตีบอสโลกแป๊บเดียว โอเค แค่เข้าร่วมเฉยๆผม ได้วันละเศษก็บุญแล้วครับ อ่ะ ประมาณนี้ กันต่อครับผมแค่รอบเดียวพอ อ่ะ เราก็นะครับ แอบไปตีบอสโลกมานะครับ เมื่อกี้ผมตีเต็มเวลาเลยนะ นะครับ เรามาดูลำดับกันนะครับ ไปไหนวะ เฮ้ย อันดับสิบเอ็ดนะครับ เฮ้ย โอเคนี่ ก็ไม่คิดว่าจะตีได้อันดับสิบเอ็ดนะเนี่ย ปกติจบที่ห้าสิบกว่าตลอด โอเค ได้มาสามเศษก็โอเคนะ เออ damage เราได้ถึงสิบเอ็ดแล้วเนี่ย เพิ่งรู้ เพิ่งเคยลงเต็มครั้งแรก ตอนแรกว่าจะไม่ลง แต่มาลงดีกว่า ลองดู อยากรู้เฉย แต่โปเกมอนวุ่นวายไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังตีไม่ตายเลย บอลโลกมันเน้นสะสม damage นะครับ โอเค ลุยกันต่อนะครับ ชะตาศัตรู ไม่มีใครสู้เลย โอเค ฟรีๆไป ลงอันนี้ต่อนะครับ จริงภารกิจในแต่ละวันมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ สำหรับ เอ่อ ไอ ดี เซิร์ฟ เจ็ดร้อย เนี่ย มันเป็นแค่เริ่มต้นนะฮะ ทำไม่กี่นาทีก็จบแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ทีมหลักก็ยังเป็นนี่แหละสามตัวนี้อยู่นะ สำหรับลูเกียเนี่ยคิดว่าน่าจะมาแทนลิซาดอนนี่แหละนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ แต่ว่าพลังตอนนี้ก็สามารถเอาเข้าทีมหลักได้แล้วล่ะ เดี๋ยวรออัพ หน่วยพลังของลูเกียให้เต็มก่อน อัพ skill อ่ะ มันยังเป็น ยี่สิบเอ็ด อยู่เลย ทั้งหมด ห้า ท่า แล้วก็ยังตีบวกน้อยไปหน่อย ถ้าเกิดว่ายัดเท่าๆกันกับตัวหลักนะ พลังเยอะกว่านี้ ตอนนี้ก็ สองแสนห้า สองแสนหก แล้ว เบียดเบียด อ่ะ ยังได้อยู่เว้ย นึกว่าจอดซะแล้วนะ เดี๋ยวต้องซื้อหินลึกลับด้วยนะ เอาไว้เปลี่ยนร่างโปเกมอนนะครับ คือผมต้องต้องมีหน้าที่ที่จะ ไปปั้นตัวรองนะ หลายๆตัวเลยเนี่ย พอเอาไปเข้าทีมแล้วจริงๆมันสู้ไม่ได้นะครับ สู้ได้แต่ตัวหลัก บางระบบบางด่านมันต้องใช้ตัวรองเล่นด้วย โอเค อืม หอคอย อืม โอเค มา ต่อเลย โอ้เนียบี ไปลุยครับ ฟาดให้เรียบครับ ฟึบ อ่า ดีมากครับ แน่นอน โอ้โห เรียบร้อย เหลือลอล่าตัวเดียวครับ เรียบร้อยครับ โอเค เอาง่ายๆเลยครับ อันนี้พูดจากจริงใจจริงเลยครับ ตั้งแต่มีเซราบีมาเนี่ย ไอ ดี เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ตอนแรกนี่คือ ไอ ดี แม่งแทบจะหมดหวังเลยอะ คือโตช้ามาก สังเกตไหมครับ ปกตินะครับ น้องๆหลายๆคนเนี่ย พลังหนึ่งล้านตั้งแต่ ไม่ถึงเดือนแรกนะครับ ที่ผมเห็นเขาเล่นกันนะ น้องๆที่มา พูดคุยกันนะครับ วี พี ศูนย์ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวละครเริ่มต้นของน้องเขาดีกันนะครับ ผมนี่แม่งเรจิกิกัสกะยุงอ่ะ คิดดูแล้วกัน อ่ะสู้ไป สู้เท่าที่สู้ไหว เต็มที่ให้ให้สุดนะครับ <laughs> เอามา ลุยเลยนะครับ นี่ไงล่ะโดนไปดิ ดี คือ damage ของตัวอะไรวะ โซโลอาร์นี่คือแรงมากครับ เหลือๆเลยฮะ เอาชัวร์ก่อนดีกว่าแล้วกันเอาชัวร์เอาชัวร์ คิโมจิ แถม ยิงเลยครับยิงกระสุนเลยอ่ะ สุดยอดทีมไฟ เรียบร้อย อย่างมากก็สามสิบห้า สามสิบเจ็ดด่านไม่น่าไม่น่าเกินสามสิบห้า นะครับผม คิดว่าไม่น่าเกินด่านสามสิบห้า ค่อยๆไต่ไปนะฮะ อ่ามาแล้ว นี่ล่ะ อืมเอาการเอาชัวร์ไว้ก่อนเลย อืมเฮ้ยเอากดผิดไอ้ โอเค กันซีซีก่อน โอเคเรียบร้อยครับ แค่นั้นแหละจบ ถึงเราจะไม่มีกราดอนนะครับเป็นโปเกมอนเริ่มต้นนะฮะ วิตินี่อย่างเงี้ยเหมือนใครหลายคนครับแล้วเราก็ บูได้ครับ ด้วยเลจิกิกัสนะครับ ตั้งแต่ เลเวลแรกๆเลยนะครับ เลจิกิกัสเพิ่งจะได้พักเนี่ยเมื่อ ไม่ถึงห้า อี พี เพราะตั้งแต่ มีโซโลอาร์เข้ามาแทนนะครับ เลจิกิกัสก็เตรียมไปเป็นโปเกมอนช่วยเหลือตอนเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับ เปลี่ยนบทบาทหน้าที่ โอเคเรียบร้อย จบ เมโรเอต้า อะไรไม่หลับนะ มีซีซีกันแล้วไม่หลับครับผม มันจะให้เราหลับไปเมื่อกี้ อ่ะเรียบร้อยดี อ่ะด่านสามสิบสามละ เนี่ยใกล้ละ ก็จะจอดประมาณชั้นสามสิบห้าเนี่ยแหละ ไม่น่าไป ไปได้ไกลกว่านี้ละ โอเค อุ้ยโดนแล้วเห็นไหมเห็นไหม เริ่ม เริ่มออกผลละ โดนเนี่ยผมว่าแล้วไม่รอด อืม อืมเรียบร้อยครับ อ่ะเอาตัวรอดได้อยู่นะครับ เนี่ยด่านสามสิบห้าจริงด้วยที่ผมบอก อ่ะลองดูแล้วกันนะครับว่าจะยังไง น่าจะไม่ไหวแล้วดูท่าแล้ว นั่นไงไหม โอ้โหตัวหลักไปก่อนเพื่อน โอ้โหสองตัวติด เรียบร้อย อ่ะประมาณนี้นะครับ ไม่เล่นซ้ำด้วยนะครับพอก่อน อ่ะโอเคเรียบร้อยดี ที่เหลือผมก็ไปอัพพลังก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอที่เสาท้องฟ้า นะครับแล้วก็ไต่แรง โอเคมีทองอยู่สามล้าน อ่ะเคลียร์กระเป๋าก่อนเลย ของในกระเป๋าก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ ประดับก็ยังอัพไม่ค่อยได้มันใช้ทองเยอะมาก วันนี้เล่นทีมข้ามเซิร์ฟไปไม่กี่ตายอ่ะได้ของโคตรน้อยเลย อ่ะโอเคอัพพลังกันดีกว่า อันไหนอัพได้อัพก่อนเลย จะถึงหนึ่งล้านไหมเนี่ยวันนี้ อือหือแค่นิดเดียวเองนะแต้มเดียวเองอะ เสียดายโคตร นะโอเค เก้าแสนเก้า ได้มาอันเดียว น่าเกลียดมาก ดีนะตุนไว้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมไล่ผสมก่อนแล้วกันนะ ก็สีทองหมดแล้วนะฮะ ไม่รู้จะอัพอะไร ดาววัฒนา ขอทีละหนึ่งก็ได้ มีแค่นี้ โอ้โห อย่างน้อยเลยนะครับ โอ้โห เหมือนมันจะได้นั่นมากกว่าปะ ถ้าพูดถึงนะ แต่ระยะยาวนะ อ่ะ พลังด้านในกันดีกว่านะครับผม ตอนนี้ ไบแม็ก อืม อ่ะ โอเค สปีดไม่ได้ทีนะครับ ต้องตีบวก สิบแปด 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 เท่ากันแล้วนี่ โอเค อ่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟาร์มของก่อนนะครับ เอาไปตีบวกนะ ปึ้ง โอ้ นิดเดียวนะ เดี๋ยวไปใช้ อะไรวะ โดนัทครับ โดนัทผมมีเยอะ <laughs> อ่ะ จะได้พลังไล่ๆกับเพื่อนนะครับ อืม นิดเดียวเองอ่ะ แค่ติดเดียวนะ ได้ไหมสองใบ โอ้โห เหลือหน่อยหนึ่ง <laughs> นิสัยจริงๆว่ะ อ่ะ เดี๋ยวบวกกันตรงนี้แทนแล้วกัน อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็พลังสามแสนกันหมดทุกตัวนะครับผม แล้วก็พลังรวมเนี่ย หนึ่งล้านแล้วนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ได้หนึ่งล้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อในรอบหน้า อ๋อ ใช่ ยังไปไม่ได้ ยังไปไม่ได้ครับ เพราะว่ายังไม่ได้เล่นเสาท้องฟ้าเลยนะครับผม อ่ะ เอาให้จบนะครับ เอาให้จบ เอาให้จบ ยังไงก็ต้องจบเสาท้องฟ้า เพราะว่าเป็นกิจสุดท้ายของแต่ละวันนะครับ ผมจะลงเสาท้องฟ้าสุดท้ายเลย อืม กันซีซีก่อน โอเค อ่ะ ลวงไป ปึ๊บ อืม อุ้ย เกือบตาย เกือบแล้ว นิดเดียวเอง อ่ะ รอดแล้วล่ะ เราจะไม่ตาย โอเค ด่านแรกผ่านไปครับ โอเค มาลุยกันต่อเลย โอ้โห ตระกูลเลจินะฮะ สามเลจิ นี่โดนนะ บอกก่อน อุ้ย เรียบร้อย ได้ข่าวว่าถึก <laughs> น้ำแข็งแตกเลยอะ โอเคครับ เรียบร้อย ด่านสอง ด่านสองผ่านไป โห นี่กว่าจะครบ กว่าจะอัพพลังได้หนึ่งล้านนะ ผมทุ่มหมดเลยนะครับ อะไรที่กดได้กดหมดนะครับ อ่ะ ในสุดก็เหยียบล้านเหมือนคนอื่นกันละ อ่ะ เรามาเริ่มกันใหม่ เหมือนผมเพิ่งเริ่มใหม่อ่ะ อ่ะ ไปค่อยๆ โดนครับ อ่ะ ผ่านสามด่านละ อีกสองด่านเองนะครับ นะ โอ้ย ด่านต่อไปเป็นบอสด้วยนะ พอผ่านด่านนี้ก็จะเป็นบอสสามทีม นี่แหละ ไอ้สามทีมนะ เราจะ จบก็ตรงนี้แหละ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกนะก็คือตัว ตัวรองเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้อัพเลย นะครับ อ่ะ ลองดู อ่ะ เรามาวัดกัน มา นี่แหละ นี่แหละ พลังหกแสนหมดเลยเหรอ โอ้โห ตายแน่ จบ ผมว่าน่าจะจบละ เดี๋ยวลองวางดูก็รู้นะครับ เดี๋ยววางตัวละครดูก็รู้ละ หนึ่ง สอง ไหวไหมเนาะ อือหือแบบ ค่อนข้างน่ากังวล อย่างนี้เหรอ โอ้โห สุ่มเสี่ยงมาก บอกแค่นี้แหละ ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง แอบยากกันเนี่ย อ่ะ ลองดูก่อน โอ้ยาก ตัวรองผมไม่ไม่เก่งนะครับ ยากเลยนะเนี่ย ต้องไปฝึกตัวรอง โอ้โห จบเรียบร้อย ฮะ ประมาณนี้นะ ยากมากนะครับ ถ้าเกิดผมจะดึงตัวนี้มาอีก อีกทีมหนึ่ง อีกทีมหนึ่งจะล่วงแน่ๆนะครับผม เพราะมันต้องมีตัวซับไว้นะครับผม อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวกวาดล้างก่อน อ่ะ ก็ถือว่าทำสำเร็จอยู่นะครับผม อันดับ หกสิบสอง นะครับผม อันดับ ห้าสิบแปด อ่ะ ลองสู้กันอันดับ ห้าสิบแปด เล่นๆดู อืม คู่หูมังกร โอเค รีกาเบียสก่อนเลย อืม นิดเดียวเท่านั้น มาเจอกัน เรียบร้อย จบละ อ่ะ โอเค อันดับขึ้น โอเค ไม่ใช่อันดับใหม่นะฮะ ผมเพิ่งโดนตบลงมา ห้าสิบเจ็ด สี่สิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่เหรอ เดี๋ยวลองดูก่อน พลังใกล้เคียงกันมากนะครับ โอ้ยลูเกีย อุ้ย โอ้โห ยังถึกเลยอ่ะ โอ้ สุดยอดครับลูเกีย ต้องให้เลยนะ ลูเกียนี่แม่งของจริง อือหือ นิดเดียวนั้นนะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ พอสนุกสนุกนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ อันดับน่าจะไปไม่ ไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปฝึก ฝึกอีกเยอะเลยนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็อย่าลืมแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ